เลยเราตั้งพันใกล้จะคลอดครับมาตั้งพันเมื่อตอนมีอายุนี่อะไรโองหญิงเป็นอะไรเนี่ยกินปวดท้องจ้าปวดท้องปวดท้องปวดท้องสองอย่างเลยโอ้ยปวดท้องก็บอกแล้วมาถึงอย่าเพิ่งกินเยอะอย่าเพิ่งกินเยอะแล้วพอกินเยอะเนี่ยปรตอนเล่นลิเกมันก็ปวดเสียงานเลยงั้นห้องน้ำอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวองค์หญิงไปห้องน้ำก่อนิคด้า ก็ไม่ได้ปวดท้องแบบอยากจะเข้าห้องน้ำสักหน่อยไม่ได้ปวดแบบนั้นไม่ได้ปวดแบบนั้นแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดีดด๋ยวองค์หญิงท้องมาประมาณแปดเก้าเดือนหรือว่าจะคลอดลูกเออองค์หญิงพูยะค่ะมันปวดแบบว่าต่ําลงต่ําลงไหมัม้แใช่เลยแบบแบบทงทวงอ่ะทงทวงอ่ะใช่เลยจะคลอดลูกใช่ไหมพูเยะค่ะจริงเหรอจริง เอางันคอนรเลยอ,เอาแล้วอ,เอทเนี่ยว่าเจ็บอะไรในเราช่วยดิมาโทรช่วยไม่โูรกแ,แต่งี้รีบคอดเลยเดี๋ยวมันจะตามมาเจ็บพอ

มึงเป็นใครเนี่ยข้อมานี้เนี่ยเขาจะจะคตอลูกกันเอา้าคตอลูกใช่ไหมล่ะเออก็ดีเลยทำไมอ่ะ